สวัสดีครับผมไปต่อ Channel ครับ มื้อนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ครับมื้อนี้ยายเพิ่น อ่าเฮ็ดกับข้าวให้กินให้ทายครับกับข้าวก็สิมีครับ นี่ครับ ลวก 30กีบกับเนื้อครับแจ่ว แจ่วขมครับ แจ่วเพียขมๆแล้วก็อ่อมครับ มีอ่อมนำ อ่อมม้ามโอ้ มึงดู กินบักใจเลยข้าวเหนียวเป็นกล่องเลย ผักก็หลายอย่างครับผัก ผักหอมใบบักกอก บัก บักเขียวถั่วพูเฮาครับ <coughs> มาเลยครับเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย บ้านนอกบ้านหน้าในกรุงเมืองกรุง ต่างประเทศ มากินนำกันนะครับมาฮักกันแพงกันตุ้มโฮมกันครับ มามาครับบ่เว้าหลาย อืมผมอำลำเลยพี่น้องเลย โอ้สดน้ำมันหอนนะ อืมแซ่บครับ โอ้ครับซุกได้สิสีซ้ำ ซุกที่แม่ให้กับข้าวให้กินครับ <coughs> มันสิจ่อยได้จังได๋ยายเพิ่นเฮ็ดแซ่บแหม อืม อืมกึดๆเลยครับ ไปบักกอก
ไปจับไปจับ
โอ้ครับครับครับ
โอ้หอดเดี๋ยวเนาะ
ตักข้าวแล้วพ่อ
นี่บอก
เอาถ่ายคลิปอยู่จะไปเบาแล้วเขา
เอ้ย ไปอีกสองสามมือ
ครับ
มันไหล
แต่พอเราก็ถาม <laughs> ท่านฉีดยาเบาหวาน
เมื่อไหร่ไม่ยังเมื่อไหร่
อืมผมอ้ำลำเลย เอาครับผมกะทิขออนุญาต คลิปไปเพียงเท่านี้ครับ มักก็กดไลค์นะครับถือใจก็กด subscribe กดติดตาม ส่องไปต่อส่องน้อยๆนี่ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อครับเด้อ <coughs> เพราะว่าหลายขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับขอบคุณครับ